เพื่อ test นะแต่ของ NT ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแค่ 10%ไม่เป็นไร จริงๆ
ณเวลาเนี้ย register อยู่ที่เสาไหนแค่นั้นเองถูกไหมครับเราก็แค่ถ้าเกิดเรารู้พื้นที่มาแล้ว
ถูกถูกถูกหนึ่งจังหวัด นะแล้วลงไปถึงอำเภอหน่วยเล็ก เพราะว่าภัยเนี่ยถ้าเป็นแผ่นดินไหวอาจจะแจ้งทั่วประเทศ ซึ่งอันนี้ท่านไม่ต้องไปดูเลย เพราะท่านใช้เวลาแค่10 นาทีในการส่ง แต่ท่านค้นหาเนี่ยท่านอาจจะถึงครึ่งชั่วโมงหรือเกินกว่านั้น มันก็เลยทำให้การ delay มันเยอะเกินไป คือเราจะไม่ใช่เอาตัว cell site เนี่ยในการที่จะค้นหาว่าใครเกาะ cell site ขณะนั้นบ้างนะเราต้องการที่จะได้
นะครับก็เดี๋ยวอาจจะ
เดี๋ยวผมเมื่อเช้าเนี่ยเรามีการประชุมเดี๋ยวผมพูดในสาระการประชุมให้ท่านฟังนะครับ จะได้เข้าใจ ไปพร้อมกันเลยสำหรับ
ตัว SMS ได้ นะครับเราก็จะอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ ยังอยู่บนคลื่น 850 เดิมมีการแบ่ง area code ว่า cell site ตามจังหวัดหรือตามอำเภอไหนบ้างที่ทาง
ของ cell site ของ NT อย่างเดียว เพื่อไม่ให้ข้อความเปลี่ยนแปลงกระจายออกไปครับ ก็เราหน้าจอในการ
เอาไป มันจะเทียบของทั้งค่ายเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่าของใครเรียบร้อยของใครเนี่ยติดปัญหา อันนี้ได้ฟังสื่อมวลชนเหมือนเดิม
ใช่
ทั้งประเทศเลย
คือต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัว OS
iOS
ที่เวอร์ชันด้วยเพราะมันขึ้นอยู่กับเครื่อง
เวอร์ชัน
ก็เนี่ยต้องแจ้งมาที่เราก่อนเพื่อเราเอาตัวข้อจำกัดเนี่ยเรียนท่านนายกให้รู้ก่อนว่าเวลาของจริงเนี่ยมันจะเกิดข้อจำกัดอะไรบ้าง
ลูกค้าด้วยครับ ได้
ท่านจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่รู้ก่อนแล้วจะได้
มันไม่ได้
จะแบบ
random มันไม่ได้ random ครับมันเป็นการส่งสัญญาณแล้วก็ดู
ไออันเดิมเนี่ยเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ครับสองอัน เหมือนกับสองเครื่องนี้ก่อนแล้วก็สองเครื่องนี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้
มันเป็นวงรอบมันนะครับ
อ๋อ ผมว่าท่านต้องยังอยู่ยังอยู่ใช่
ลองปรับเป็น sleep mode ได้ไหมครับแล้วดูซิว่าขึ้นไม่ขึ้น
มันต้องเกิดจากอะไรอ่ะเพราะว่ามันสองมันมาสองแล้วสอง แป๊บเดียว
ที่ทำไมสองตัวนี้ไม่ขึ้น
การทดสอบการส่งข้อความของระบบ Cell Broadcast ผู้ได้รับปฏิบัติภารกิจตามปกติ
ก็จะมา
ถ้าไม่มาก็คือโรมิ
นี่คือการทดสอบการส่งข้อความของระบบ Cell Broadcast ผู้ได้รับปฏิบัติภารกิจตามปกติ This is a test Cell Broadcast message. No action is needed. Center at 191
ก็พูดถึงก็โอเค มันอาจจะมีข้อผิดพลาดแบบเมื่อกี้ตอนแรกนิดหน่อยแต่ตอนหลังมันก็เริ่มมา ไล่ๆกัน
น่าจะเริ่มจากสัญญาณ
ที่ทำไมมันหน่วงขนาดนี้ท่านต้องอาจจะต้องไปดูเองว่าเวอร์ชันอะไรต่างหรือเปล่า
ดูเฉพาะเครื่องนี้ก่อนให้ดูว่าทำไมดู
นะครับแต่ก็นะครับหนึ่งสองสาม หน่วยกล้องนะครับ